น้องมาจากไหนอะ
แม่ผมไม่รู้แม่อยู่ไหน
น้องชื่ออะไรน้องหัวขาว
อ่าชื่อพ่อ
พ่อแล้วน้องล่ะ
คือ เอาแม่
เฮ้ยอะไรวะเออคุณอ้าวคนเมื่อกี้ล่ะคุณเอออ้าวคุณครับ
ครับครับอะไรครับอะไรครับ
คุณมาช่วยผมหน่อย
เอาเกิดอะไรขึ้นครับ
มาเร็วมาเร็วมาช่วยผมหน่อยโอ้
ใน อย่างขึ้น
อ่า
ยอะไรอะ
โอ้
คุณครับดูนี่ดิ
พ่อ พ่อ พ่อ
เด็กจากไหนเนี่ย
พ่อ
พ่อได้เดี๋ยวต่อยเลย
บอก
พ่อ
นี่เด็กจากไหนเนี่ยคุณ
ขอสองสีเหมือนพ่อ
เด็กจะไหนครับเด็กหน้าปั๊มเขานั่งอยู่ตรงถังขยะสองคนเนี่ย
พ่อ
โอ้ย
เออ
พ่อ
พ่อแม่อยู่ไหน
อ๋อ
นั่นสิเ
พ่อ
เออคุณครับเราทำไงดีครับ
หมือนว่าเขาอยากอยู่กับคุณอะ เหมือนว่าเขาอยากอยู่กับคุณนะ
เออใครครับคนไหนครับสองคนเหรอครับสองคนไม่ได้นะครับไม่ได้นะครับสองคนไม่ได้นะครับ
ใช่ครับ
พ่อ
โอ้คุณครับโอ้ย
ก็
ครับไงครับ
น่าจะเป็นเด็กกำพร้าโดนทิ้งมาแน่เลยเพราะว่าเอ๊ะสองคนนี้เป็นพี่น้องกันใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อือฮึ
อืมคุณครับเขาเป็นพี่น้องกันครับถ้าสมมติถ้าเราจะเลี้ยงอ่ะเราต้องเลี้ยงสองคนสองคนครับแต่ว่าสองคนผมเลี้ยงไม่ไหวครับถ้าผมเอาไปเลี้ยงคุณครับเอาไปเลี้ยงหนึ่งคนได้ไหมครับ
ดังนั้น ก็ได้อยู่นะ
คุณเอาไปเลี้ยงหนึ่งได้เหรอคุณเลือกเด็กเลย
คุณเอาหัวข่าวไปคุณเอาหัวข่าวไปหัวคนเอง
อ่ะ
เย้พ่อ
นั้นลากันเลยน้องสองคนเราจะไม่ได้เจอหน้ากันอีกแล้วลาก่อน
ฮะ
ไม
นะ
อ่าไม่เอาไม่เอา
่เอาไม่เอา
เฮ้ยงั้นเดี๋ยวว่างค่อยมาเจอกันนี่คือถ้าจะให้พี่เลี้ยงสองคนคือมันไม่ได้นะพี่ไม่มีตังค์อ่ะ
เย้ เอ
คุณค้รับคุณเอา
ย
ครับ
เด็กคนนี้ไปเลี้ยงนะครับ
คนไหน
เนี่ยข้างๆคุณอ่ะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวผมเอาคนเอง
น้องชื่ออะไร
อ่าชื่อ
โอ้ยไม่ถามแล้วป่ะมานี่เร็วมานี่น้องหัว
บ๊อบบี้
เอ๊ะ
ขาว
เขาขี่
ครับ
เอ้า
คอคุณอยู่เนี่ยเขาขี่คอคุณเนี่ย
มานี่ขึ้นมาเนี่ยน้องชื่ออะไรนะ
ครับ ชื่อพ่อ
เออมาเหอะมาเร็ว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 กลับบ้านกลับบ้าน
ผมชื่อต้อครับ
ต้อ
ครับ
น้องต้อมานี่เร็วเดี๋ยวพี่แล้วคนนั้นเป็นน้องหรือพี่
คนนั้นเป็นน้องผมครับ
น้องชื่ออะไร
น้องชื่อบ๊อบบี้
บ๊อบบี้แล้วพ่อแม่ไปไหน
ก็คุณไงพ่อ
พ่ออะไรล่ะต่อยเลยมานี่
ขอนี่ก่อนเปลี่ยน skin แป๊บ
ซึ่งพูดทั้งวัน24ชั่วโมงอะ
กูไม่ได้พูดเป็นวันแล้วนะโชว์
อ๋อกูรู้ละ
แล้วเมื่อเช้าเพิ่งพูดไป
อ๋อไม่เบี้ยว
ถ้ามันเบี้ยวแต่โชว์มันเบียวเฮ้ย
บิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิด
<laughs>
แล้ว
ฮะเออ
นี่ดูในมือ <laughs> ไอติม
ไอศครีมไอกินกินกิน
แซนด์วิชเบอร์เกอร์อยากกินละสิ
กิน กิน
อืมไม่ให้กินหรอกถ้าอยู่ที่นี่ก็ต้องทำใจหน่อยนะไอเด็กน้อย
เออ
คือพี่เป็นคนใจร้ายอะ
โอ้ยอะไรอ่ะ
อะไรเฮ้ย รถยาไม่
อ้าวเขาทิ้งแล้วอ้าวของหนู
ไม่ให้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 
อ้าว
นายไม่ต้องกินเบอร์เกอร์
ไม่กินหนูจะเล่น
นายก็ไม่ต้องทั้งเล่นทั้งกิน
ไม่หนูจะเล่น
ไม่
เอามา
มันรถของคนอื่น
เขาทิ้งแล้ว
นะ อ่ะเอาไปเอาไปมา
เย่
มานี่เร็วมานี่มานี่เร็วอันนี้ถึงบ้านแล้วนะนี่เข้าบ้านเข้าบ้านเร็ว
กำลังไป
เฮ้ยเดี๋ยวของพัง
ไม่พัง
เฮ้ยเด็กที่ไหนเนี่ย
เด ดูนั่นเด
เฮ้ยเด็กที่ไหนวะพี่นนท์
เอ้ยเดี๋ยวจานมันแตกหยุด
เฮ้ยพี่นนท์พาใครมาเนี่ยพี่นนท์พี่
เดมันเป็นเด็กที่ไหนไม่รู้ว่าเด็กหน้าปั๊มมันแบบเขาเป็นเด็กเด็กโดนทิ้งอยู่หน้าปั๊มอยู่ตรงถังขยะ
เด็กหลงเหรอ
ไม่รู้ไม่น่าหลงแต่โดนทิ้งเลย
โอ้โห
เราเลยต้อง เอาเด็กนี่มาเลี้ยงมานี่เร็ว
อ่า
ดูนี่ดูในมือพี่
เอ้ยถืออะไรอ่ะถืออะไรอ่ะถืออะไรอ่ะ
ไอติมแซนด์วิชเบอร์เกอร์อยากกินอะไรไอติมแซนด์วิชเบอร์เกอร์ไอติมแซนด์วิชเบอร์เกอร์
กิน กิน ไอติมไอติม
ไม่
อ่าอ่า
คืออยู่กับพี่ก็ต้องทำใจหน่อยคือพี่เป็นคนใจร้ายอ่ะน้อง
เอ้ยอะไรอ่ะเอ้า
ต้อ เอ้ยรถใคร
รถผม
รถอะไรไม่เอามามันรถของคนอื่น
อ้า ว
มันรถของคนอื่น
เขาไม่ใช้แล้วเขาทิ้งแล้ว
เฮ้ยมานี่คุณครับช่วยจับเด็กนะครับเฮ้ย
แม่ แม่เคยบอกผมว่าถ้าอะไรเขาไม่ใช้แล้วเขาจะมาทิ้งผมเลยเอา
เออก็จริงเออโอเคโอเค
นี่บ้านลุงหรือเปล่า
มาเข้าบ้านเข้ามา
เปิดประตูให้หน่อย
ไม่เอารถไปข้างนอกไม่ โอ้ยเออมาถึงบ้านแล้วนี่อย่าโซนเดี๋ยวบ้านมันพัง
ไม่พังแค่นี้เอง
เออแค่นี้เองเดจับเด็กเด็กจับเด็กซิ
อืมเฮ้ย อยู่ที่ไหนเนี่ยพี่เดี๋ยว
เด็กในปั๊มอะคือเด็กเขาโดนพ่อแม่ทิ้งอยู่ตรงถังขยะ
อ๋อแล้วไปไหนแล้วเนี่ย
เฮ้ยขึ้นไปด้านบนได้ยังไง
เอาเดี๋ยวบ้านเลอะหมดแล้วผมเพิ่งกวาดบ้านเอง
นอน
เฮ้ยอยู่ไหนจะกินไหมข้าวจะกินไหม
น้ำไม่หิวจะนอนกับรถ
ไป
หนักละอาการหนักละไปปล่อยเขา
เดทำไงดีเดซื้อไปซื้อข้าวให้เด็กเขากินหน่อยสิน้องเขาชื่อต้อ
เอาเมื่อ เดี๋ยวพี่เพิ่งออกไปซื้อข้าวเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอ
ใช่แต่อันนี้มันแค่แบบของแบบมันเป็นของไม่มีประโยชน์อะ
นอนเต็มอิ่มแล้วเล่นดีกว่า
ผมไม่มีตังค์ติดตัวเลยอะพี่
โอ้ย แป๊บหนึ่งนะอยู่นะอ๋อเดี๋ยวมาแป๊บหนึ่ง
เอาก่อนนะอาเดล
เดี๋ยวเพิ่ง แกะแป๊บหนึ่ง3 2 1เดเอาใหม่3 2 1เดไปซื้อข้าวให้กินไปนะมีอยู่20อ่ะ
เอาซื้ออะไรได้ไหมเนะพี่20
ไม่รู้ว่าฝากซื้อหน่อยเป็นข้าวให้เด็กกินอ่ะโจ๊กก็ได้โจ๊กไปเหมือนอ้วกอ่ะน้องกินไหมน้องต้อกินไหม
โห โอ้เหรออ่ะเดี๋ยวไปซื้อนะ
อะไร
เป็นโจ๊กอ่ะคล้ายๆกับอ้วกอ่ะกินได้เหมือนกันแหละ
โจ๊กผมเคยกินตอน2
แต่
ขวบ
เป็นไงมันเหลวๆใช่ไหมแต่ข้าวมันเหลวๆกินได้ใช่ไหมอร่อยแหละ
อร่อย ได้
โอเค เดไปซื้อยังไปซื้อแล้วเนาะเอ้ยแน่เดี๋ยวพี่ เอาไงเดี๋ยวไปเนี่ยเออใครกู้สไปซ์ไอ้เหี้ย
<laughs>
3 2 1น้อง เดอะ ไม่ช่วยด้วยขึ้นมาเองอยู่ที่นี่ก็ต้องทำใจหน่อยนะอยู่ที่เด็กต้องดูแลตัวเองนะครับดูแลตัวเองนะครับพี่ไม่ช่วยครับพี่ไม่ช่วยพี่เป็นคนใจร้ายครับไม่ช่วยด้วยไม่ช่วยด้วยเป็นไง ไปดีกว่าในที่สุดเด็กเนี่ยก็ตายสักทีไอ้ เดี๋ยวได้ไม่ต้องดูแลแน่ขึ้นมาสักทีสิขึ้นมาขึ้นมา
พี่นนท์โจ๊กได้แล้วอ้าวอยู่ไหนวะเนี่ย
เดมาเอาเด็กลงมาดิเอ้ยเอาเด็กขึ้นมา
อ้าวเดี๋ยวพี่ปล่อยเขาจมน้ำได้ไงอะเดี๋ยวเอารถขึ้นมาก่อนเอา
ก็น้องเขาจมน้ำเอาขึ้นมาสิ
ต้องเอารถออกก่อนอะรถมันบังอยู่เอ้ยเอ้ยขึ้นอ่ะไปพร้อมกันเลยเออ
อ่ะ เดน้องเดผายปอดจูบมันอืม อืม
ได้ยังพี่
เฮ้ยเป็นไงเป็นไงโซนนักโซนนัก
อีกรอบดีกว่าไหมอ่ะโอเคลุกแล้วอ่ะนี่โจ๊กอ่ะไปซื้อมาให้แล้ว
ไม่ให้เล่นไอ้
อ้าว
ทิ้งซะเลย
เอาเดี๋ยว
นี่ ฟังฟังก่อนทำไมถึงเอารถไปเล่นในน้ำ
ผมลื่น
อยากจมน้ำอีกไหม
ไม่อยาก
ไม่อยากไม่อยากนั้นพี่ขอยึดรถแล้วกันนะ
ไม่เอาเอาคืน
ไม่เฮ้ย
เอาเอาเอา
นี่ตัวเองเกือบตายยังไม่เข็ดไหนเอาโจ๊กไหน
ผมให้เด็กไปแล้วอะเด็กเก็บไปแล้ว
เอาโจ๊กมาให้พี่ก่อนเอาโจ๊กมาให้พี่
พวกอยู่ที่พี่ พวกอยู่ที่พี่
อ๋อโจ๊กอยู่นี่
อ้าว
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่เตรียมให้ก่อน เอาไปปั่นไหมเอาไปปั่นให้มันเหลวๆเละๆหน่อยแล้วกันเหมือนขี้พี่ปั่นให้น้องชอบไหม
ไม่เอา
ไม่เอาหรอ
พี่ด้านบนมันมีคอมด้วยอ่ะขอเล่นได้ไหม
ได้แป๊บหนึ่งแต่ก็ต้องกินข้าวก่อนเดี๋ยวพี่เวฟแป๊บหนึ่งมากินข้าวก่อน
มันขึ้นไปข้างบนแล้ว
มา
เย้
มากินข้าวมากินข้าวมากินข้าว
ดูการ์ตูนดีกว่า อ่ะ
มาเนี่ยไอเด็กนี่ยังอิ่มยังโอ้โห
โอ้โหเลอใส่อีก
เย้
เอาไปไหนอะ
เอามาเดี๋ยวพี่พาไปเล่นเกมจะเล่นเกมไหม
เล่นเกมเย่เย่เย่
มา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 เฮ้ยรุ่นนี้น่าจะเลือกเด็กคนหนึ่งมาเอ๊ะน้องพี่ถามหน่อยแล้วน้องของน้องต้อนนี่คือแบบเขาสนไหมเขาเป็นคนเรียบร้อยไหม
ก็นิ่งๆอ่ะ
นิ่งๆโอ้ยน่าจะเอาคนนั้นมาว่ะ
ไม่สนุกเวลาตอนเล่นด้วยอ่ะ
อ่ะนั่งเลือกเลยห้ามนั่งสีแดงอันนี้โต๊ะพี่
นี่ ผมชอบสีแดงออกไป
ชอบสีแดงใช่ไหมชอบสีแดงไม่อันนี้โต๊ะพี่
ไม่จะเล่น <laughs> พี่เขาแกล้งผม
มานั่งสีม่วงสีม่วงว่างสีม่วงไม่มีใครนั่ง
เอาเอา พี่นนท์ พี่นนท์ พี่นนท์พี่ก็ให้น้องเล่นไปก่อนสิ
เร็ว เนมพี่จะทำงาน
พี่หัวขาวช่วยผมด้วย
ไม่พี่ก็แฟลชไดรฟ์อ่ะพี่อัพเข้ากูเกิลไดก็เออไปทำไอ้โต๊ะอื่นก็ได้น้องเขาจะเล่นพี่
ไม่ ไม่ไม่
เร็วผมขี้เกียจฟังน้องเขาบ่น
อยู่ที่ อยู่ที่เอ้ยไปไปนั่งไป อยู่ที่นี่พี่ใจร้ายหน่อยก็ต้องทำใจนะเล่นเกมไปนั่งโต๊ะนี้ก็ได้วะใช่ เย็นแล้วถึงเวลานี่
ผมอยากเล่นน้ำ
นั่นแหละพี่จะพาไปว่ายน้ำนี่ไงน้องต้อมานี่เร็ว
เย้
เดี๋ยวพี่พาไปว่ายน้ำนะว่ายน้ำไปไม่ได้เมื่อกี้จมน้ำแล้วอะมาแน่ออกมา
ที่ไหน เอ้า
ก่อนหน้านี้พี่โทรเมื่อก่อนหน้านี้พี่โทรกับคนคนหนึ่งอะน้อง
ที่ไหน ไป
อะไรนะน้องชื่ออะไรนะบาร์บี้น้องชื่ออะไรบ๊อบบี้เออน้องบ๊อบบี้จะมาว่ายน้ำด้วยมา
บ๊อบบี้ เย้บ๊อบ
ตรงนี้เลยตรงนี้เลยอ้าวนี่ไงบ๊อบบี้อ้าวนี่ต้อน้องอยู่ในห้องน้ำน่ะ
อ่าพี่
ดีใจโอ้โห
อ้าวทำไมพี่ไม่พูดหน่อยเหรออ้าว
เสียงโชว์ตัดอะเอาใหม่ดีกว่าโชว์
ไอ้เหี้ย
โดดโดดแล้วกลายเป็นใบ
มามาอยู่ที่เดิม3 2 1
พี
เย้
่
เย้
เย
ไป้เล่นน้ำกันเถอะ
เออ
let's go
ได้เล
เอ้ยอ้าวแล้วคนนั้นอยู่ไหนอะเฮ้ยน้องบ๊อบบี้น้องบ๊อบบี้น้องบ๊อบ
ย
อ้าว
บี้ไม่ได้เรียกต้อบ๊อบบี้อ้าวคุณเออ
เอามาแล้วเหรอครับ เป็นไงบ้างครับ
คุณสลับกันได้ไหมครับคุณ
ผมไม่เป็นไรครับคนนั้นเรียบร้อยมากเลยครับ
ของ ของคุณ ของคุณเป็นไงบ้างครับน้องคนนั้น
เขาเรียบร้อยมากเลยครับ
วี
ดื้อไหมครับ
ก็มีดื้อบ้างครับแต่โดยรวมก็เรียบร้อย
ไปเล่นกันเถอะเย่เย่เย่
เราเชื่อฟังไหมครับ
ก็เชื่อฟังดีนะครับ
สลับกันไหมครับ
ไม่เป็นไรครับเกรงใจครับ
สลับเถอะเอ้ย
เกรงใจครับ
พ่อผมว่าถ้าพี่สไตล์ได้แล้วนะ
ไหนไหนขอดูหน่อย
จึ๊บจึ๊บจึ๊บ
โอ้โหเก่งกันมาก
บุ๋งบุ๋งบุ๋ง
นายว่าพิสดารเอ้ยนายว่านายอาฟรีสไตล์แล้วเราจะวายท่าพิสดาร
ไหน
ๆขอให้จมน้ำตายแบบเมื่อกี้แล้วก็ไม่มีคนช่วยเอาเด้เอาเด้
นี่ดูเราว่ายน้ำได้ด้วย
ไม่ช่วยนะไม่ช่วยนะไม่ช่วยนะ
ไม่เป็นไรว่ายน้ำได้
ว่ายน้ำได้แต่เมื่อกี้จมไปแล้วโอ้ย
โอ้โห
โดมอะไรเหรอ
นี่น้องน้องเบบบี้รู้ไหมพี่น้องอ่ะจมน้ำไปทีหนึ่ง
อ่าฮะ
เกือบตายแต่ดีนะมีคนช่วยไว้ทัน
เขาไม่ตายหรอกตอนอยู่บ้านเขาก็จมน้ำมาหลายรอบแล้วในส้วมอ่ะ
โอเคโอเคพี่เข้าใจแล้วเอออยากย้าย อยากย้ายอ่ะสลับได้ไหม
เอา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 
อีกแล้วเหรอต้อพี่ต้อขึ้นมาเร็ว
โอ้ยโอ้ย อืมอยากสลับว่ะ
ผมเชื่อแล้วว่าโซนจริงๆไม่เป็นไรครับ
คุณ สลับกันไหมครับหนึ่งวันหนึ่งวันแน่น้อง
แล้วคุณคุณเอาไว้แล้ว
น้องไปอยู่กับพี่ไหม
คุณเอาไว้สองคนเลย
เออไม่เอาดีกว่าครับคนเดียวพอครับน้องอยากไปอยู่กับใคร
เออ
ภัยปอดภัยปอดพี่น้องเลย
เอ้ยได้แป๊บหนึ่ง
โอ้ย
โอ้ย
เอ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย
มัน
บนเขามีอะไรด้วยอ่ะ
อะไรอ่ะ
อ๋ออ่ะไปไปไปเอ๊ะถึงเวลากลับบ้านแล้วไปบอกลากันให้เรียบร้อย
ไม่กลับจะไม่กลับไม่กลับ
อ่า
ถึงเวลาบอกลากลับบ้าน
ออกไปก็ได้บ๊ายบาย
เจอกันครับ
บาย
บ๊ายบาย
แล้วเจอกันบ๊ายบาย
อุ้ย
ว่าหนูอยากเล่น
มา
PS5 แล้ว
ไปไปกลับบ้าน
มาเน่
เฮ้ยมีเขามี PS5 ด้วยอะบ้านเรามีไหมเฮ้ยมีด้วยเหรอ
บ้านพี่ก็ มีคอมตั้งห้าเครื่องมานี่เร็วไป
อะไรเนี่ยอะไรอยู่ในนี้เนี่ย
จะไปไหนเอก อะไรเอกจะทำอะไรเอก
อะไรเนี่ยสนุกจังเลยทำอะไรด้วย
โอ้ หยุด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 เดี๋ยวบ้านไหม้หยุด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 เฮ้ยไอเด็กเวรเฮ้ยคุณ
โอ้โห ว้าวไฟแช็กดีจังเลยอะไรคือไฟแช็กไม่รู้แต่มันเจ๋ง
คุณครับมีใครอยู่ไหมช่วยด้วยครับช่วยด้วยมีเด็กจุดบ้านผมครับมีคนจุดไฟบ้านผมเฮ้ยน้องโอ้เฮ้ย
บ๊ายบาย
เฮ้ย
เออเกิดอะไรขึ้นครับนี่ทำไมผมได้กลิ่นไม่ไหม้
คุณช่วยผมด้วยดูเด็กนั่นดิคุณช่วยผมดับไฟหน่อยเร็วคุณ
เออ โอ้โห
โดนกลิ่นอะไรอ่ะเหมือนกลิ่นควันเลย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยไฟไหม้
เด
โอ้ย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 
ไฟไหม้ไฟไหม้
ดับไฟ
ว้า
โอ้ย
วว้าว
โอ้ย
เดดับไฟเดเดเดไอเด็กนั่น
เอ้ยพี่พาเด็กไว้นอกบ้านก่อนไป
เย้
เด
สนุกจังเราไว้ใจ
บ้านคุณไม่มีทาง
เดจับ
ทุกคน
ดับเพลิงเหรอ
ตัวเด็กไว้เด
บ้านคุณมีทางดับเพลิงไหมเนี่ย
จับตัวเด็กไว้
บ้านคุณมีทางดับเพลิงไหมเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้ไม่มีอ้อยอ้อยอ้อย
โอ้ยโอ้ย
พี่โลชั้นสองพี่ชั้นสองคอมไหม้คอมไหม้ห้องคอม้
อ้อย โอ ย
เอ้ย
นี่ต่อถ้าทำอย่างนั้นอีกพี่จะไม่ให้ไอติมกินพี่จะไม่ให้ไอติมอ้าว
แล้วเด็กไปไหนล่ะ เด็กหาย
อ่ะ
เด็กเมาควันหรือเปล่า
ปล่อยไปเถอะ
<laughs>
ไปเดฝากเอาเด็กคนนั้นไปทิ้งให้ด้วยไป
อ๋ออ้าว
อ่าเดี๋ยวผมไปหยิบเดี๋ยวผมขอไปหยิบถุงดำก่อน
หยิบถุงดำหยิบไม้กวาดอะไรให้ครบเลย
ได้ได้ได้
เอาไปทิ้ง
จะว่าไปเด็กเนี่ย
สมน้ำหน้าสมน้ำหน้าไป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 
จะว่าไปเด็กเนี่ยเด็กหน้าตาคล้ายๆผมเลย
เออเหมือนจังคุณนั้นคุณเอาไปเลี้ยงไหม
ไม่ไม่ไม่ดีกว่าครับเกรงใจครับ
สมน้ำหน้าสมหน้าเด็กอืออือ
ผมไปละ
เออเออที่นี่ที่ไหนอ่ะ
จะกินไหมเบอร์เกอร์อ่ะ
ไม่กินเย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
้
โอ
วู้ฮู
้ ย้ ดับไฟดับไฟดับไฟโอ
เฮ้ย้คุณมา
ย คัด
ไปแล้ว
จุดอีกแล้ว
ทำไมบ้านเป็นรูวะ
ได้แล้วครับขอบคุณครับทุกคน
บ้าน เย
สรุปก็คือไม่มีกุ๊ก
้